วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดู ลักษณะของอ้อยสิงคโปร์ที่สามารถที่จะนำไปทำพันธุ์ได้นะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เรา ปลูกอ้อยสิงคโปร์ทั้งหมดเลย ในช่วงนี้สามารถที่จะนำไปทำพันธุ์ได้นะคะ มีอายุตั้งแต่ ห้า เดือนจนถึง แปด เดือน อายุของอ้อยที่เหมาะสมสำหรับการทำพันธุ์ก็คือตั้งแต่ ห้า เดือนจนถึง แปด เดือนนะคะ ซึ่งการเจริญเติบโตในช่วงของ อ้อยอายุขนาดนี้ก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดี เวลาปลูกอัตราการงอกก็จะ สูงกว่าอ้อยที่มีอายุเยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอ้อยห้าเดือนที่ นำมาใช้ในเรื่องของการทำพันธุ์มีลักษณะยังไงบ้างนะคะ กอนี้นะคะเป็นกออ้อยที่มีอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ ซึ่งสามารถที่จะนำไปทำพันธุ์ได้ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าลักษณะของท่อนจะมีลักษณะของ เป็นสีเขียวนะคะ ในเรื่องความสูงก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะคะ อ้อย ห้าถึงหก เดือน ขนาดนี้ก็ สามารถที่จะนำไปทำพันธุ์ได้นะคะ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่า ลักษณะของตาอ้อยนะคะ ลักษณะของตาอ้อยก็จะมีลักษณะของ เป็นปุ่มนูนนะคะ พร้อมที่จะทำพันธุ์ได้ กอนี้นะคะ ท่านผู้ชม ดูนะคะว่าขนาดของท่อนอ้อยจะมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะคะ อันนี้อายุของอ้อยกอนี้ประมาณ แปด เดือน เป็นตอที่สอง ขนาดนี้ก็สามารถที่จะใช้คั้นน้ำหรือว่าทำพันธุ์ได้นะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เมตร ลำต้นของอ้อยนะคะ ก็จะมีท่อนอ้อยนี่ประมาณเกือบ ยี่สิบ ท่อนเลยนะคะ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆ และอันดับสุดท้ายก็คือในเรื่องของการเลือกพันธุ์อ้อยที่สมบูรณ์นะคะ พันธุ์อ้อยที่สมบูรณ์ก็คือมีลักษณะที่ไม่มีแมลงหรือว่ามดมากัดทำให้ลำต้นของอ้อยหักได้ง่ายนะคะ เป็น ควรจะเป็นท่อนที่มีความสมบูรณ์ไม่มีแมลงกัดนะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการขยายพันธุ์หรือว่าในเรื่องของการเจริญเติบโตที่รวดเร็วเวลาที่เรามีการเพาะปลูกนะคะ สุดท้ายนี้หากท่านผู้ชมสนใจ ในเรื่องของการปลูกอ้อยนะคะ ก็สามารถที่จะหาพันธุ์ดีๆนะคะ จากไร่ขุนเดชซึ่งเป็นพันธุ์อ้อยอินทรีย์ เราจะไม่มีการใช้สารเคมีใดๆในไร่ของเรานะคะ ซึ่งจะปลอดภัยต่อสุขภาพ ไร่ขุนเดชมีพันธุ์อ้อยหลากหลายพันธุ์นะคะ ให้บริการกับท่านผู้ชมที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อ้อยสิงคโปร์ พันธุ์อ้อยสุพรรณห้าสิบ แล้วก็เมอริชาร์ดนะคะ เป็นพันธุ์อ้อยที่เราดูแลอย่างดี ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรและก็ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นไว้ให้ท่านผู้ชมนะคะ ไร่ขุนเดชยินดีให้คำแนะนำในเรื่องของการปลูก แล้วก็ในเรื่องของการดูแลอ้อยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ